สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องของเรานะครับชลประสิทธิ์ กรุ๊ปหรือสิทธิ์ชลประสิทธิ์หม้อน้ำนะครับที่ทุกคนรู้จักนะครับก็มีอีกหนึ่งบริการดีๆนะมานำเสนอกับทุกท่านนะครับเป็นการเปลี่ยนรังผึ้งตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะสภาพอินเตอร์คูลเลอร์ลูกนี้นะฮะต้องบอกว่ามาตอนแรกนี่คือไม่รู้จะทำยังไงนะตามภาพที่เห็นเลยนะคือมาสภาพที่รถน่าจะโดนประสบอุบัติเหตุมานะฮะคือยับทั้งใบมาเลยนะ แต่เราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแก้ไขกลับไปให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะแล้วก็นำกลับไปติดตั้งได้อาจจะต้องทำขายึดนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนิดหน่อยแต่ว่าภาพรวมน่าจะติดตั้งใช้ได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่าหลังจากที่เสร็จแล้วนะจากสภาพแบบนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนี่นะมันจะกลายเป็นยังไงตามผมไปดูกันครับ นี่เลยครับ สภาพนะฮะ ตอนในรูปนะที่เราเห็นตอนแรกนะที่ตรงด้านบริเวณแถวๆนี้นะ แถวๆนี้นะครับที่มันมีปัญหาที่ว่ามันแตกยู่มาเลยนะครับแล้วดำเนินการแก้ไขนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้มันเป็นรังใหม่ไปเลยนะครับเราผลิตรังผึ้งใหม่ทั้งใบนะที่เห็นนะก็คือตรงนี้เป็นรังผึ้งของเราเองนะครับเป็นหลอดลักษณะที่เราทำขึ้นมาเองนะเป็นหลอดเหลี่ยมๆเห็นไหมมองจากเหลี่ยมไปอย่างเงี้ยเห็นเนี่ยครับเป็นหลอดเฉพาะของเราเองนะครับ แล้วก็ตัวแท้งนะที่มีปัญหาที่ว่ามันยับโค้งดัดงอมาเลยคือเหมือนมันโดนชนมาแล้วมันแตกงอมานะครับน่าจะเป็นด้าน ฝั่งนี้นะที่เห็นในคลิปนะฮะ ในรูปนะแล้วก็ทำการตัดต่อเชื่อมนะเรียบร้อยนะครับตกแต่งเรียบร้อยสวยงามนะครับลูกค้าสามารถนำกลับไปนะฮะแล้วอาจจะดัดแปลงตัวขายึดนิดหน่อย ขนาดเราก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเป๊ะ 100% ไหมนะครับแต่ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงนะแล้วสามารถนำไปกลับไปติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับก็ท่านใดนะครับที่เกิดปัญหาแบบนี้นะไม่รู้จะไปแก้ไขแบบไหนอย่างไรดีนะครับก็สอบถามเข้ามาก่อนได้นะส่งรูปมาให้ดูกันก่อนได้เช่นกันนะครับถ้าเราทำได้แก้ไขได้ก็จะดำเนินการทำให้นะเพราะในบางกรณีมันจะไปหาใบใหม่ก็หายากแล้วนะครับสำหรับรถบางรุ่นบางคันเนาะก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0863452995 นะครับหรือว่า LINE ID นะครับ cps นะครับ C Canada P Poland S Singapore นะครับ 038272646 นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ